สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 จะมาฝากทุกคนกัน ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมมันเกี่ยวกับแผนการนะครับผมลอบสังหารท่านผู้นำแห่งจักรวรรดิไรช์ที่ 3 หรืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมนีนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดทุกคนพอจะรู้กันคร่าวๆเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วฮิตเลอร์เนี่ยได้เคยถูกพยายามลอบสังหารมาทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 42 ครั้ง แต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งนะครับผมเป็นคนดวงแข็งมากๆ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะดวงของฮิตเลอร์นะครับมันเป็นเพราะการตัดสินใจของทางการอังกฤษมากกว่า ที่มีโอกาสแล้วนะครับผมที่จะเก็บฮิตเลอร์แต่เขาตัดสินใจไม่ทำเพราะอะไรกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับปฏิบัติการล่าอินทรี Operation Foxley นั่นเองนะครับเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับปฏิบัติการ Foxley เนี่ยนะครับผมเป็นแผนที่จะลอบสังหารฮิตเลอร์ที่ถูกคิดขึ้นมาในช่วงปี 1944 โดยฝ่ายบริหารปฏิบัติการพิเศษหรือว่า British Special Operation Executive หรือ SOE นั่นเอง โดยที่ SOE เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยได้วางแผนการในการลอบสังหารฮิตเลอร์เนี่ยหลายครั้งมากๆเลยก่อนหน้านี้ โดยที่เรารู้เนี่ยนะครับผมก็มีแผนในการจะลอบวางระเบิดรถไฟของฮิตเลอร์เวลาที่เขาใช้เดินทางไปไหนต่อไหน แต่จากการประเมินมาแล้วในแผนนี้เนี่ยนะครับผมจะสำเร็จได้เนี่ยมีโอกาสยากมากๆเลย เพราะเวลาที่ฮิตเลอร์จะเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยกำหนดการของเขาเป็นความลับมากๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีแบบแผนทำให้เดาไม่ได้เลยว่าฮิตเลอร์เนี่ยจะทำการเดินทางเมื่อไหร่ยังไง การวางระเบิดรถไฟเนี่ยเลยได้ถูกยกเลิกไป ก็มาถึงแผน Operation Foxley ของเราซึ่ง Operation Foxley เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแผนที่จะใช้พลซุ่มยิงนะครับผมที่มือดีที่สุดเลยเนี่ยลอบเข้าไปนะครับผมในพื้นที่ที่ความปลอดภัยต่ำและฮิตเลอร์เนี่ยวางใจ แล้วก็ทำการนะครับผมลอบยิงฮิตเลอร์จากระยะไกลนั่นเอง ซึ่งพื้นที่ที่ว่านั้นเนี่ยก็คือที่พำนักส่วนตัวของฮิตเลอร์บนเทือกเขาบาวาเรียอย่างเบอร์กอฟนั่นเองนะครับแน่นอนว่าบ้านส่วนตัวของฮิตเลอร์เนี่ยนะครับผมต้องมีการคุ้มกันความปลอดภัยที่หนาแน่นอยู่แล้ว แต่การคุ้มกันต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ตามพื้นที่บริเวณโดยรอบ หรือทางเข้าทางออกทางขึ้นลงของเทือกเขา แต่ถ้าเป็นบริเวณพื้นที่ส่วนตัวของฮิตเลอร์เนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทหารยามของเขาเนี่ยจะน้อยมากๆ เพราะมันเป็นที่ที่ฮิตเลอร์เนี่ยไว้ใช้พักผ่อนนะครับผมเขาต้องการความเป็นส่วนตัวทาง SOE ของอังกฤษเนี่ยจึงคิดว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วในการจะลอบเข้าไปแล้วก็สังหารฮิตเลอร์ในช่วงหน้าร้อนของปี 1944 เนี่ยบอดี้การ์ดของฮิตเลอร์คนหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้ถูกจับในแคว้นนอร์มังดีนะครับผมซึ่งก็ได้ทำการสอบสวนไอ้บอดี้การ์ดคนนั้นเนี่ยเลยได้ความมาว่าฮิตเลอร์เวลาอาศัยอยู่ที่เบอร์กอฟเนี่ยนะครับผมเขาจะมีกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งนะครับผมที่ทำทุกวันเลยเป็น routine เวลาเดียวกัน นั่นก็คือการเดินออกกำลังกาย 20 นาทีฮิตเลอร์เนี่ยมักจะเดินนะครับผมจากโซนที่พักของเขานะครับผมไปยังห้องกินน้ำชานะครับผมที่อยู่บนเนินเขาอีกลูก ซึ่ง ระหว่างทางเดินเนี่ยจะมีมุมอับหนึ่งที่หอสังเกตการจะมองไม่เห็นเขานะครับผมเป็นเวลากว่า 10 นาทีเลย เป็นช่องที่เหมาะมากๆนะครับผมถ้าเกิดจะปฏิบัติการลอบสังหารเขาในตอนนั้น ทาง SOE เมื่อได้ยินดังนี้เนี่ยก็ไปลองวิเคราะห์ความเสี่ยงต่างๆ วิเคราะห์แผนนะครับผมว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด สรุปออกมานะครับผมว่าเฮ้ยแผนนี้มันเป็นไปได้ ก็ไม่รีรอนะครับผมเริ่มวางแผนกัน โดยที่ขั้นแรกของแผนการนี้เนี่ยคือการนะครับผม deploy ส่งเจ้าหน้าที่ลงสนามนะครับผมซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ใช้ในปฏิบัติการนี้เนี่ยมีทั้งหมด 2 คนด้วยกัน นั่นก็คือล่ามชาวโปแลนด์ที่พูดภาษาเยอรมนีได้ 1 คน และพลแม่นปืนหรือ sniper ของทางกองทัพอังกฤษ 1 คน เข้าสู่ประเทศออสเตรียด้วยการกระโดดร่ม โดยที่ทาง SOE เนี่ยก็จะเกณฑ์นะครับผมคนในพื้นที่ที่อยู่ในแคว้นซาลซ์เบิร์กใช้รหัสว่าไฮเดนเทเลอร์คอยให้ความช่วยเหลือนะครับผมเจ้าหน้าที่ 2 คนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พัก เรื่องของข้อมูลต่างๆ และการลักลอบนะครับผมพาเจ้าหน้าที่ 2 คนนั้นเนี่ยเข้าสู่บริเวณที่พำนักของฮิตเลอร์ได้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง โดยที่จากแผนเนี่ยนะครับผมเจ้าหน้าที่ 2 คนนั้นเนี่ยจะต้องแต่งตัวเป็นหน่วย Gebirgsjäger หรือทหารราบภูเขาของกองทัพเยอรมนี เพื่อแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่เบอร์กอฟได้อย่างไม่ผิดสังเกตนั่นเอง โดยที่ตัวของพลแม่นปืนเนี่ยนะครับผมจะต้องฝึกการยิงเป้าหมายเคลื่อนไหวจำลองการเดินของฮิตเลอร์ด้วยอาวุธนะครับผมคา 98K ซึ่งเป็นไรเฟิลมาตรฐานของกองทัพเยอรมนี ติดกล้องเล็งหรือ scope พร้อมกับได้รับปืนพกลูเกอร์ขนาด 9 มิลลิเมตรเก็บเสียง โดยที่ถ้าเกิดใครอยากเห็นปืนพกกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมยังสามารถไปดูได้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับผม Combined Military Service Museum ในเมืองมัลดอนที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมแผนการก็พร้อมจะถูกดำเนินเรียบร้อยแล้วมีการคำนวณความเสี่ยงมีการตีเป็นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 60% ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับแต่ก่อนจะเริ่มได้เนี่ยนะครับผมมันก็ต้องได้รับไฟเขียวจากเบื้องบนซะก่อน โดยที่แผนนี้เนี่ยพอขึ้นสู่เบื้องบนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเสียงแตกนะครับผมบางฝ่ายก็เห็นด้วยนะกับการให้ไฟเขียวกับแผนนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น นายกรัฐมนตรีอังกฤษอย่างวินสตันเชอร์ชิลก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะครับผมบอกลุยเลยเก็บมันเลย แต่นายทหารเสนาธิการนายพลหลายคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับผมกับการลอบสังหารเก็บฮิตเลอร์ในเวลานี้มันเป็นเพราะอะไรกันล่ะทหารอังกฤษเนี่ยน่าจะเกลียดชังฮิตเลอร์กันหมดเลยไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่อยากให้เขาตายกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลมากกว่าเรื่องส่วนตัว มันเป็นภาพรวมนะครับผมเป็นเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่มองไกลกว่าการตายของฮิตเลอร์ไปเยอะ นั่นก็คือนะครับทางเหล่าเสนาธิการทหารเนี่ยเขาคิดกันว่าถ้าฮิตเลอร์เนี่ยนะครับผมตายไปเนี่ยจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี อย่างแรกเลยเนี่ยต่อให้ฮิตเลอร์ตายไปเนี่ยเขาก็จะมีผู้สืบทอดนะครับผมที่รับช่วงต่อแทนเขาซึ่งก็อาจจะเป็นสมุนสักคนหนึ่งใน Inner Circle ของเขา แล้วพวกเขาเนี่ยก็กลัวกันว่าไอ้คนใหม่ที่ขึ้นมาแทนเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์ทางทหารที่กว้างไกลกว่าฮิตเลอร์นะครับเพราะว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่ทางอังกฤษเนี่ยมองเห็นในตัวฮิตเลอร์ก็คือเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากๆ หลายการตัดสินใจของเขาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยง ไม่ฟังคำของที่ปรึกษานะครับผมที่เป็นทหารอาชีพที่มีความสามารถทางการบัญชาการรบมากกว่า ก็คือกูจะเอาแบบนี้กูต้องได้แบบนี้ ซึ่งไอ้นิสัยนั้นเนี่ยนะครับผมทางอังกฤษเนี่ยมองว่าเฮ้ยดีแล้วถ้าเกิดเก็บฮิตเลอร์ไว้แบบนี้จะเป็นแต้มต่อของอังกฤษเอง เพราะการตัดสินใจทางทหารในช่วงหลังๆนะครับผมของสงครามเนี่ยเรียกได้ว่าฮิตเลอร์เนี่ยไปผิดทางแทบจะทั้งหมดเลย ถ้ามีคนใหม่มาเนี่ยนะครับผมไม่แน่เนี่ยการสู้กับนาซีเยอรมนีเนี่ยอาจจะยากขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไงเยอรมนีแพ้แน่นอนกับข้อ 2 ถ้าเกิดฮิตเลอร์เนี่ยตายไปเนี่ยนะครับสถานะฮิตเลอร์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนนะทุกคนเนี่ยนะครับผมอาจจะมองเขาเป็นวีรบุรุษของชาติ แบบเป็นที่สักการะบูชาไปเลยจริงๆ เรียกว่ากลายเป็นความเชื่อนะครับผมกลายเป็นลัทธิไป หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่า แต่จริงๆนะครับผมในเยอรมนีช่วงนั้นเนี่ยมีคนที่บูชาฮิตเลอร์อยู่มาก ซึ่งถ้าเขาตายไปเนี่ยนักประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมบอกว่าเขาอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า martyr นะครับเป็นสิ่งให้สักการะบูชา เป็นเหมือนนักบุญนะครับนั่นเนี่ยอาจจะสร้างความแค้นให้คนเยอรมนีมีกำลังใจในการฮึดสู้มากกว่าเดิม และอาจไม่ยอมแพ้สงครามด้วยซ้ำโดยสรุปเนี่ยเขาเลยคิดว่าเก็บฮิตเลอร์ไว้เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าในช่วงนั้นนะช่วงท้ายของสงครามเนี่ยยังไงเยอรมนีก็แพ้อยู่แล้ว Operation Foxley เนี่ยนะครับผมเลยได้ถูกพับเก็บไป แล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีโอกาสทำอีกแล้ว เพราะว่าหลังจากปี 1944 เนี่ยฮิตเลอร์ก็ไม่กลับไปเบอร์กอฟอีกเลยนะครับก็ทุกคนคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมกับเรื่องราวนี้ ถ้าชอบใจกันยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมและถ้าเกิดอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ